สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ FC อีหลาน้อย FC พ่อบอสโจยมนินทร์และ FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะมื้อนี้ครูลี JO วัน Official นะคะกสิมาเว้าอ่าจากกระแสนะคะจากกระแสก็คืออีหลาน้อยของเฮากำลังจะได้เข้าห้องอัดเสียงนะคะ เพลงสาวส่ำน้อยคอยฮัก <laughs> เอาละค่ะพี่น้องเฮามาให้กำลังใจลูกสาวนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะคะ พี่น้อง พี่น้องคือสิเห็นนะคะว่าพ่อบอโจได้โพสต์ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งนะคะและเตรียมมาเข้าห้องอัดเสียงนะคะ อีหลาน้อยของเฮาก็จะเดินทางไปวันนี้แหละค่ะ คือวันที่สิบหกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดนะคะ วันที่สิบหกอีหลาน้อยก็จะไปอ่าฝึกร้องฝึกรำนะคะ แล้วก็จะได้เข้าไปนะคะ อาจจะมีการอัดเสียงหรืออะไรยังไม่ทราบนะคะ พอกับเอิญลูกสาวไปเนาะค่ะเนาะก็ดีใจที่ครูบิ๊กภูมิลินทร์นะคะ ได้ส่งผลงานปลายปากกาของท่านนะคะ ไปให้อีหลาน้อยนะคะ เพื่อที่จะเอาเพลงใหม่มาให้พี่ให้น้องนี่ละ อีหลาน้อยสิได้ปังปังบัดนี้ละนะคะ พี่น้องทุกคน บ้านพลังรักบ้านพลังเงียบทุกท่านเฮามาค่อยให้กำลังใจอีหลาน้อยเนาะค่ะเนาะเราเอ็นดูลูกสาวนะคะ เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ตั้งแต่วันแรกนะคะ ในการที่น้องร้องนะคะ ตั้งแต่เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ ก็เป็นปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ ผู้แต่งเนื้อเพลงนะคะ จนดังนะคะ จนดัง สิบแปด ล้านวิวก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องคือสิเห็นนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะของเราสู้นะคะ สู้แล้วก็ทำหน้าที่ของบอสน้อยนะคะ ของบอสน้อยที่คอยช่วย คอยหนุนนำนะคะทำให้คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวันนี้ก็มีเมื่อวานนี้ก็มีงานจ้างสองงานมาจากโพนพิสัยนะคะ อีกที่หนึ่งครูลีก็ขอโทษด้วยนะคะอ่ารู้แต่ว่าเมื่อวานนี้ได้รับงานจ้างสองงานก็คือปีหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาเป็น FC เฮาเป็นแฟนคลับเฮามาลุ้นเฮามาติดตามมาให้กำลังใจสาวเนาะสาวส่ำน้อยคอยฮักเด้อเราจะลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพื่อจะทำให้ยอดปังๆให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่าเป็นปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ ที่แต่งให้น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยรัตนาพรคนเก่งคนงามของเฮาผู้มี วัฒนธรรมอันดีงามมือไม้อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่น่าฮักเป็นที่เป็นเด็กใสซื่อนะคะแล้วก็เป็นเด็กน่ารักอยู่ในสายตาของแม่แม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกนะคะอ่าก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งประสบแต่ความสุขและก็ความโชคดีนะคะครูลี JO วัน Official เป็นผู้หนึ่งที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อเหตุจังใดน้องอุ๋งอิ๋งจะได้เป็นราชินีหมอลำแล้วก็จะได้ยืนหนึ่งอยู่ในใจของพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเป็นเพลงที่แต่งแล้วน่าจะเป็น ม่วนแท้ๆนะคะเห็นได้ยินเสียงน้องร้องมาอยู่ในช่องพ่ออาชิตะนะคะอ่าก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะปลายปากกานี้นะคะอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ตั้งใจแต่งสุดฝีมือ เพื่อให้อีหลาน้อยลูกศิษย์นะคะที่ไปยกอ่ายกอ่องย่อคู่แล้วนะคะแม้กระทั่งการไปเรียนฝึกร้องฝึกลำนะคะเพราะอาจารย์บิ๊กอยู่ใกล้ๆบ้านอีหลาน้อยนะคะเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็จบมาจากราชภัฏอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อเฮาทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกัน มากดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะให้เพลงอีหลาน้อยที่จะออกมาไม่กี่วันนี่แหละที่เราจะได้ชมนะคะให้ได้ยอดปังๆเด้อพี่น้องเด้อเฮาเจอเรื่องที่เป็นกระแสมาก็ไม่อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งไม่สบายใจนะคะพี่น้องเนาะเราอยากจะให้ลูกสาวมีจิตใจร่าเริงแล้วก็น่ารักนะคะทำตัวน่ารักแบบนี้ไปตลอดให้ FC แฟนคลับ ได้เอ็นดูนะคะในความเป็นเด็กใสซื่อแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายน้องไม่เคยลืมตัวเองน้องรักทุกคนเห็นบ่คะเมื่อวันเกิดน้องไม่มีรางอ่าไม่มีของมาก็ขอให้มาน้องยินดีต้อนรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะครูลีก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสิได้ฟังเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักเฮามาลุ้นมาเชียร์นะคะให้อีลาน้อยเฮานี่เด่นๆแล้วก็ดังๆแล้วก็ปังๆนะคะให้ประสบความสำเร็จนะคะให้คิดดีคิดบวกสิ่งดีๆก็จะเกิดกับอีหลาน้อยของเรานะคะเฮาเป็นพ่อฮักแม่ฮัก FC พลังเงียบพลังรักนะคะแรงมือนี่พี่น้องอย่าลืมเด้อ พ่อการชัยก็จะขึ้นไลฟ์สดนะคะเพื่อจะทำอะไรเปิดวงให้อีหลาน้อยเฮานะคะเราอยู่พลังเงียบเราก็ต้องไปให้กำลังใจนะคะครูลีอยู่ทั้งพลังเงียบอยู่ทั้งกับบ่าวโทนนะคะครูลีก็ไปให้กำลังใจพลังเงียบแล้วนะคะเราจะคอยสนับสนุนแล้วก็ support ให้อีหลาน้อยประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะแมนบ่คะถ้าเห็นว่าใช่ให้กดคอมเมนต์มานะคะหรือความคิดเห็นแสดงความคิดเห็น ใต้คลิปครูลีรักอีหลาน้อยขอบอกด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็จะคอย support คอยเป็นกำลังสำคัญ แล้วก็จะสู้ไปกับอีหลาน้อยใครมาว่าอะไรก็จะปกป้องนะคะครูลี่ก็เสียใจอยู่ที่คนที่ชอบมาแซะทำให้อีหลาน้อยไม่สบายใจก็ขอให้ออกไปจากชีวิตของอีหลาน้อยนะคะ รวมทั้งมาแซะมาว่าพ่อเอกทำให้พ่อเอกเกิดความคิดไม่สบายใจแล้วก็ไม่ถ่ายคลิปให้เราชมนะคะ รู้สึกว่าท่านกำลังปรับตัวปรับใจ ขอให้พ่อเอกกลับมาถ่ายคลิปนะคะ เอาคลิปเกี่ยวกับอีหลาน้อยมาให้เราได้ชมนะคะ กดจนมืองิกกับบ่เห็นเด้อมือนี้เด้อนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วกดก็ไม่เจอนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรให้พ่อเอกทำใจให้สบาย ขอให้มีโชคมีลาภที่สำคัญ ขออวยพรให้พ่อเอกสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มไทรให้ลูกให้หลาน แล้วก็พาลูกไปร้องเพลงทุกที่ทุกทาง ต้องมีพ่อเอกเราทุกคนต้องให้กำลังใจนะคะ เราทุกคนจะเชียร์ให้พ่อเอกมีสุขภาพแข็งแรง รวมทั้งแม่หน่อยนะคะ เรารักและก็ภูมิใจในครอบครัวอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยรัตนาพรคนเก่งของเรานะคะ สู้นะคะอีหลาสู้ต่อไป พี่น้องเอ้ยเวลากับไก่มาแล้วนะคะคู่ลี่กับบ่ฮู้สิว่าจังใดสิ่งที่ผ่านมาเราจะมาช่วยเชียร์สาวสำน้อยค่อยฮัก ไปกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เมื่อเพลงออกมานะคะ ปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ที่พ่อบอสโจเป็นผู้มอบให้แต่งเพลงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอทุกคนมีความสุขในการรอฟังเพลงสาวสำน้อยค่อยฮัก สวัสดีค่ะ